ทุกคน คือจะบอกว่าถ้ามีหนังสืออันไหนที่ตั้งหน้าตั้งตารอพอแบบรอแบบใจจดใจจ่อคือลุ้นมากอยากอ่านที่สุดของปีนี้ทั้งปีอ่ะ คือเล่มนี้ค่ะ The Devils โดย Joe Abercrombie นั่นเองพลอยเคารพแล้วก็รักฝีมือของ Joe Abercrombie มาก ๆ ประเด็นคือเล่มเนี้ยเนี่ยเขาเปิดให้ pre-order แล้วเราก็รอแล้วรออีก แล้วตอนนี้เขาเปิดแล้ว แล้วเขาจะปล่อยมาเดือน ห้า ก็รู้สึกว่ากว่ามันจะเดินทางมาอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็น่าจะใช้เวลาอะไรเงี้ยก็เลยแบบจะมาชวนกดจะมาชวนซื้อสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองงานของ Joe Abercrombie อ่ะคือเขาได้รับขนานนามเป็น King of Grim Dark Fantasy อ่ะนึกภาพประมาณ Game of Thrones อย่างเงี้ยค่ะ นึกออกปะแล้วคืองานตัวละครของเขามันเลิศมันเลิศจริง ๆ คือสำหรับพลอยคืออันดับหนึ่งในใจอ่ะทีนี้เนี่ยพลอยเคยรีวิวไว้แล้วพลอยเคยแนะนำไปแล้วแหละซีรีส์ดังของเขาก็คือ The First Law นั่นเอง แต่ประเด็นของ First Law เนี่ยก็คือมันมีความเบาบางในเรื่องของพล็อตเป็นจุดอ่อนเลยว่าอย่างนั้นได้ โดยเฉพาะเล่มแรกที่เขาเริ่มต้นอันแรกอันเนี้ยพล็อตมันค่อนข้างเบาบาง มันอาจจะทำให้ยากนิดนึงอะไรเงี้ยสำหรับเล่มแรก แต่ว่าหลังๆหลังๆอ่ะมันก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในเรื่องของตัวละครเอยเลยเอย สุดๆ อยู่แล้ว ฉะนั้นเล่มเนี้ยคือเราไม่มีความกังขาใดๆเลย คือพลอย trust หรือว่าไว้ใจแบบ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะว่าฉันจะต้องชอบแน่นอน แล้วจากที่ฟังมาแล้วอะหลายๆ คนที่เขามีโอกาสได้อ่านก่อน รวมถึงตัวนักเขียนเองเนี่ยพลอยก็พอรู้ได้แล้วแหละว่า คือเรื่องเนี้ยพล็อตเรื่องมันค่อนข้างสนุก แล้วก็กำลังดีทั้งหมด นึกออกปะอาจจะ dark น้อยกว่า The First Law ประมาณนั้นแต่ว่าทุกอย่างมันจะกำลังดีกำลัง entertain สนุก แล้วก็ friendly เป็นมิตรกับคนที่ยังไม่เคยอ่านงานของ Joe Abercrombie อ่ะเพราะฉะนั้นน่ะคือใครยังไม่เคยอ่านพอรู้สึกว่าโดยเฉพาะในโลกของแฟนตาซีอ่ะ Joe Abercrombie คือต้องโดนสักครั้ง แล้วพลอยคิดว่าเล่มเนี้ยน่าจะเป็นเล่มที่เหมาะแน่ๆ จริงๆ edition เนี้ยคือปกแข็งนะคะ ดูราคาค่อนข้างสูงทีเดียว แต่ก็เออช่างมันคือมันมันมันรอแล้วมันค่อนข้างมั่นใจอะค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบก็จะมีแบบปกอ่อนด้วยเช่นกัน ก็จะเป็นสไตล์นั้นก็เลือกเอาได้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เพราะว่าถ้าเรากด pre-order เลย กว่าจะปล่อยออกมาเดือน ห้า แล้วกว่าจะเดินทางมาถึงประเทศไทยอีกก็จะเดือน สอง เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอ เราตอนนี้เลย โอเค ลุย